ศาสนาพุทธมาแยกสองให้เป็นหนึ่ง ไม่มีเมถุนไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ยืนอยู่หนึ่ง ไม่มีผลักไม่มีดูด จะอยู่ก็อยู่อย่างที่เรียกว่าไม่มีปฏิกิริยาร้ายต่อใคร แม้จะมีปฏิกิริยากับอันอื่นอีกก็มีแต่ดี มีแต่ประโยชน์คุณค่า กับคนที่ไม่ดีก็มีประโยชน์คุณค่าก็คือ ชำระเขาให้ได้ขูดเขาให้ได้ ทำลายเขาให้ได้ทำลายไอ้สิ่งไม่ดีออกจากเขาให้ได้ ช่วยเขา ก็เลยดูแรงๆดูร้ายๆดูว่าไปจัดการกับคนอื่น ส่วนผู้ที่ไม่ทำอะไรกับใครก็เอาของตัวเองก็แล้วกัน ชำระสิ่งที่ไม่ดีของตัวเองออกให้ได้ ก็ได้แต่ของตัวเองคนอื่นเขาจะเป็นยังไงรู้แต่ว่าไม่ช่วยเขาก็คนใจดำไป แต่ศาสนาพุทธไม่มีทั้งใจดำมีทั้งใจดี รู้ช่วยทำให้ตัวเองด้วยทำให้คนอื่นด้วย แม้คนอื่นไม่เข้าใจอย่างอาตมานี่ทำเขาไม่เข้าใจว่าอาตมาช่วยเขาเขาหาว่าอาตมาไปขูดไป ว่าไปอะไรต่ออะไรกระทุ้งกระแทกเขาไอ้กระทุ้งกระแทกให้รู้สิ่งที่ไม่ดีแล้วออกเอาออกแต่เขาไม่รู้ว่าเจตนาอาตมาดี เขาไม่รู้อาตมาอาจจะต้องกระแทกแรง ไม่ต้องอาจจะเจตนาแล้วรู้อยู่ก็ต้องแรงเพราะมันเหนียวเหลือเกินนั่นเหลือเกินมันติดเหลือเกินมันมืดจริงๆเลยอาตมาก็ไอ้ทำเบาๆเบาๆนะอาตมาว่าไม่ไหวหรอกเสียเวลาอาตมาเองจะอยู่อีก500ปี ไม่ได้ค่อยได้เรื่องอะไรหรอกอาตมาจะไปทนอยู่ได้ไง500ปี เพราะเวลาก็น้อยก็ต้องรีบๆแรงๆเร็วๆชัดๆเอาคนที่พอรู้ได้เร็ว คนที่รู้ไม่ได้เร็วช่างศีรษะ มันรู้ไม่เร็วมันช้า ขนาดแรงๆงี้ยังไม่รู้ตัวเลยดีไม่ดีมันดีดเราอีกด้วย ช่างเองเธอดีก็ดีไปถูกอาตมาดีดมายังไงมันไม่ถูกตัวอาตมาเพราะว่าอาตมาศูนย์ อาตมาไม่มีตัวตนว่างๆดีดมายังไงก็ดีว่างๆเปล่าๆไม่ถูกอาตมาหรอก นะนี่อาตมาไม่ได้เล่นลิ้นนะเรื่องจริง นะเรื่องจริงนะ เมื่อสรุปแล้ว นะ คำว่าเทวะคำว่าสองเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดเลยในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทเวธัมมาทวเยนะเวทนายะเอกสโมสรนาภวันติ นี่เป็นหัวใจของศาสนาพุทธ ทเวธรรมาธรรมะสอง แล้วมาเรียนรู้ตรงไหนเรียนรู้ตรงทวเยนะ เวทนายะมาเรียนรู้ที่เวทนา เรียนรู้ที่ความรู้สึกของแต่ละคน แยกเวทนาให้เป็น แยกตัวเวทนาให้ถูกต้องเลยออกมาได้ถึง108มีความรู้ของศาสตร์ทั้งหลายแหล่ในโลกนี้มีศาสตร์เดียวพุทธศาสตระเท่านั้นแหละที่แยกเวทนา108และรู้สภาวะจริงด้วยตั้งแต่ กายิกะเจตสิกะตั้งแต่สองแยกเป็นสามเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นไม่สุขไม่ทุกข์นี่เวทนาสาม มีดีกรีมีความน้อยมากสูงต่ำของมันเรียกว่าอินทรีย์ห้า มีมากมีน้อยมีกลางอะไรก็แล้วแต่มีข้างนอกมีข้างในอะไรต่างๆเรียกว่าอินทรีย์ห้า สุขทุกข์คู่หนึ่งโสมนัสโทมนัสเป็นภายในอุเบกขาศูนย์ศูนย์สรุปลงไปเป็นห้าชั้น เรียกว่าเวทนาห้า เวทนาหกเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจ สัมผัสแล้วมันก็จะเกิดสภาวะหกสภาวะนี้ แล้วก็มาจัดการกับสภาวะหกนี่แหละมันเกิดอะไรเกิดสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ได้ ไอ้ไม่สุขไม่ทุกข์ในอย่างอวิชชาเป็นเคหสิตะอุเบกขา ก็แยกออกว่าอ๋อมันเฉยๆนะ แต่มันไม่ใช่ความรู้ถ้วนรอบมันไม่ใช่ทำให้เฉยถาวรมันไม่ใช่ทำให้เฉยอย่าง มีปัญญา เนคขมสิตะอุเบกขาเวทนาโอ้มีอุเบกขาด้วยกันทั้งคู่อุเบกขาเวทนาทั้งคู่เคหสิตะอุเบกขากับเนคขมสิตะอุเบกขา อ่านสภาวะก็ทั้งสองนี้แหละออกจึงเรียกว่าเป็นผู้รู้เทวะรู้สอง แล้วทำให้เป็นเนคขมมะเป็นอุเบกขาเนคขมมะ เป็นเทวะเป็นอุเบกขาเคหสิตะอยู่มันยังมีสองมันยังไม่จบ ทำให้เป็นหนึ่งเป็นเนคขมมะได้หรือที่สุดถึงขั้นเป็นศูนย์ นี่สุดยอดในการตรัสรู้ของพระเจ้าแล้วทำมันนี้แหละให้เที่ยงให้ยืนยาวให้ตลอดกาลนาน โดยการทำซ้ำโดยการทำศูนย์โดยการทำจบเนี่ยให้มันเที่ยงแท้ถาวรเป็นเองเป็นอัตโนมัติ ทุก ปัจจุบันที่มันเกิดแล้วก็ทำสั่งสมลงเป็นอดีตเป็นสิ่งที่ตกผลึกสั่งสมเป็นความแข็งแรงมั่นคงอัปปนาพยปนาเจตโสปนิโรปนา อนาคตมากระทบสัมผัสอีกความสามารถก็ยิ่ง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 ขึ้นไม่มีการตกต่ำ ไม่มีการถดถอย มีแต่เจริญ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 ยิ่งไปตลอดกาลเลยเพราะรู้รอบรู้ครบรู้ถ้วน นี่คือสัจจะของพระเจ้าที่ตรัสรู้แล้วเอามาปฏิบัติพิสูจน์ได้อาตมายืนยันที่พูดนี่พูดจากสภาวะธรรมที่ตนเองได้ตนเองมีตนเองจริง ไม่ได้พูดด้วยตำราเท่านั้นแต่ตำราของพระเจ้าก็ยังมีอยู่ก็เลยเอามายืนยันอ้างอิงประกอบได้ด้วยไม่ใช่อาตมาพูดเองของพระเจ้าตรัสรู้แล้ว อาตมามาพูดตามในพระไตรปิฎกยังบันทึกสิ่งเหล่านี้อยู่ตาม ยังเอามาใช้ได้ นะ เพราะฉะนั้น คำว่าเทวะนี่จึงต้องศึกษากันอีกนานเท่านาน คนที่ตีแตกคำว่าเทวะไม่ได้จึงกลายเป็นเทวนิยมอยู่ในโลกมีสองค่าย ค่ายเทวนิยมกับค่ายอเทวนิยมคือค่ายพุทธ อย่างพวกเรานี่ชัดแท้แม้แต่ชาวพุทธเขาไม่รู้จักเทวะ เขาก็ยังจมงมงายอยู่กับเทวะนั่นแหละ แต่เรารู้ชัดแล้วมีเทวะมีสองสามารถที่จะอยู่กับเทวะสองนี้ได้ สามารถมีวสวัตตี วสวัตตีมีอำนาจยังอำนาจให้อยู่ในยังจิตให้อยู่ในอำนาจได้
ครับ
สามารถจะเลือกเอาได้
ผมขออนุญาต